เขมรเคยเป็นเมืองขึ้นของไทยหรือไม่ นครวัดที่ตั้งอยู่ในเมืองพระนครถูกสร้างในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่2ในช่วงคริสตศตวรรษที่12ค่ะซึ่งเป็นยุคที่ขอมพระนครเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด ต่อมาเมื่อพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชได้ร่วมมือกับพ่อขุนบางกลางหาวก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยขึ้นนั้นเป็นยุคที่พระเจ้าชัยวรมันที่8ปกครองนครวัดที่เมืองพระนคร แต่หลังจากสิ้นรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่8อาณาจักรเขมรก็เสื่อมอำนาจลง ต่อมาในสมัยพระเจ้าอู่ทองแห่งกรุงศรีอยุธยาอาณาจักรขอมพระนครก็ถูกกองทัพกรุงศรีอยุธยาที่นำโดยขุนหลวงพระงั่วซึ่งเป็นพี่เมียของพระเจ้าอู่ทองได้ยกทัพโจมตียึดเป็นเมืองขึ้น และสุดท้ายภายหลังขุนหลวงพระงั่วซึ่งเป็นพระมหากษัตริย์จากราชวงศ์สุพรรณภูมิก็ขึ้นครองอยุธยาต่อจากราชวงศ์อู่ทอง ในรัชสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือพระเจ้าสามพระยาพระมหากษัตริย์ราชวงศ์สุพรรณภูมิซึ่งเป็นรัชกาลที่7แห่งอาณาจักรอยุธยาก็ส่งกองทัพไปบุกอาณาจักรขอมพระนครจนล่มสลายอย่างสิ้นเชิงค่ะ ซึ่งก็นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขมรก็ไม่สามารถฟื้นฟูอาณาจักรให้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกเลยจนเมื่อปีพุทธศักราช 1936 อาณาจักรเขมรได้แข็งเมืองทำให้สมเด็จพระราเมศวรกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาส่งกองทัพไปยึดเมืองพระนครเมืองหลวงของเขมรได้อีกครั้ง การที่กองทัพสยามตีเมืองพระนครแตกทำให้เขมรสิ้นอาณาจักรและอยู่ในการปกครองของไทยเรื่อยมาตั้งแต่สมัยอยุธยากรุงธนบุรีถึงกระทั่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องจริงค่ะที่ขอมพระนครหรือขอมนครวัดเคยเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาก่อนจะเกิดกรุงสุโขทัยและกรุงศรีอยุธยา และไทยในสมัยโบราณเคยได้รับอิทธิพลทั้งศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีสถาปัตยกรรมรวมถึงภาษามาจากขอมพระนคร แต่ขอมละโวซึ่งเป็นต้นตระกูลไทยและเป็นอาณาจักรที่ดำรงอยู่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับขอมพระนครนั้นต่อมาในภายหลังขอมละโวได้ร่วมกับสุพรรณภูมิสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาจนยิ่งใหญ่และสามารถโค่นขอมพระนครลงได้สำเร็จ ทำให้เขมรตกเป็นเมืองขึ้นของไทยนับตั้งแต่อยุธยาจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์กี่ร้อยปีก็ลองนับกันดูค่ะ เมื่อได้ฟังอย่างนี้แล้วยังจะมีใครคิดว่าไทยในปัจจุบันลอกเลียนแบบศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีและสถาปัตยกรรมมาจากเขมรอีกหรือไม่ เหมือนในอินเดียสิงคโปร์ที่เป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ อินโดนีเซียเป็นเมืองขึ้นของเนเธอร์แลนด์ ฟิลิปปินส์เป็นเมืองขึ้นของสเปนและอเมริกา ใครรับวัฒนธรรมจารีตและประเพณีสถาปัตยกรรมมาจากใคร หรือศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีและสถาปัตยกรรมของอังกฤษได้รับมาจากอินเดียและสิงคโปร์ เนเธอร์แลนด์รับมาจากอินโดนีเซีย สเปนและอเมริการรับมาจากฟิลิปปินส์กันแน่ ชาวมองโกเลียก็เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกในยุคของเจงกิสข่านค่ะ เคยปกครองดินแดนค่อนโลก กุบไลข่านหลานของเจงกิสข่านก่อตั้งราชวงศ์หยวน ยึดครองและปกครองจีนต่อเนื่องหลายรัชกาล สามารถเคลมว่าศิลปะวัฒนธรรมจารีตประเพณีและสถาปัตยกรรม รวมถึงภาษาของจีนนั้น ลอกเลียนแบบมาจากมองโกเลียได้หรือไม่ แล้วทำไมคนไทยที่ชังชาติถึงบอกว่าความเป็นไทยนั้นลอกเลียนแบบมาจากเขมรกันล่ะ มันต้องเป็นเขมรต่างหากเสียคะที่รับศิลปะวัฒนธรรมจารีต ประเพณี และสถาปัตยกรรมไปจากไทย อย่าลืมนะคะว่าเขมรปัจจุบันไม่ใช่ขอมพระนครผู้สร้างนครวัด เพราะขอมพระนครผู้สร้างนครวัดซึ่งเคยเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดนั้น มีอยู่เมื่อก่อนที่จะมีกรุงสุโขทัยหรือประมาณ1,000 ปีที่แล้ว แต่เขมรยุคหลังตกเป็นเมืองขึ้นของไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาจนถึงต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เขมรยุคหลังไม่มีความรุ่งเรืองของขอมพระนครผู้สร้างนครวัดหลงเหลืออยู่แต่อย่างใด แถมยังมีประวัติศาสตร์ช่วงต้นกรุงรัตนโกสินทร์มาตอกย้ำอีกครั้งว่าเขมรนั้นรับศิลปวัฒนธรรมจารีตประเพณีและสถาปัตยกรรมไปจากไทยเต็มๆ